สวัสดีครับโลบี
รายการวันนี้บัตรสามร้อยยี่สิบนะ
สามร้อยยี่สิบครับ
ยังเร็วสุดอยู่นะครับมาตินหนึ่ง สามสิบเอ็ด ห้าครับผู้นำ จ่อหลังเข้ามาครับบานนิดนึงครับบัญญาย่าจ่อติดมาตินเข้ามาแล้วลงเนินมาเปิดลายออกไปครับตัดเข้าในท่านผู้ชมบัญญาย่า บังมิดเลยครับมาติน โอ้โหตั้งหลักได้ครับ
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราปีซักบางคลามนะครับเราปีซักบางคลามหรือว่าบ่าวซัก บัตรสามร้อยยี่สิบบาทวันนี้ผมพา ลัดเค้กมาลงแล้วก็ไอ้ทองของบางมีนนะครับขายนกวัจุบันเทิง นกครับลูกพี่ครับ
ซี่นกกับผมซี่นกอย่างโซ่เหมือนเดิม
ซี่นกนะ โซเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้นะ
อ่า
แต่ว่าปกกันซี่คอยวางกันอีกที
ก็คอยว่ากันอีกทีขอบคุณผู้นำนุนรายการด้วยนะครับอูนิยมกันจังหรือว่าจังเอปายปยาแล้วก็เปิดสับน้ำแข็งรถสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยน้ำขาวราโนวากาบีรับผลิตเสื้อกีฬาทุกชนิดออกแบบฟรีติดต่อได้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกัน
จะรับกันนะครับ
สวัสดีครับพี่ซัก
สวัสดีครับโรบี
รายการวันนี้บัตรสามร้อยยี่สิบนะ
สามร้อยยี่สิบครับ
เอ่อนกเต็มนะครับ
เต็มครับวันนี้ปกติรับสี่แปด
เต็ม อ่า
เพิ่มมาหนึ่งล็อก
เพิ่มมาหนึ่งล็อก
ครับ
โอเค
เพิ่มหนึ่งล็อกกับบวกให้อีกสองรางวัล
ครับ
สองรางวัล
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันครับผม
ครับผม
วันนี้ตอนนี้เปิดผ้าแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันลองเลยขอรัดแค่ยกเลยครับ รอดไม่รอด เดี๋ยวมาร้อยเจ็ดร้อยแปดปี ไม่รอดครับ ไม่มีดอกครับลัดแก๊กยกเล็ก อ่ามาเลยทองครับยกเล็ก ทอง หนึ่งทอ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 ง บุญอยู่ดีดิ ทองมาเร็วเร็วเร็ว
ทีเล็ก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 
เร็วเร็วเร็วสี่ดอกตันอ่าล่ะอ่าสามดอกครับไปทอง อ๋อลัดแก๊กยกท้องครับ หมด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  มันเหนื่อยมาดึงอลงเลยครับเอาไอ้ตองหยกท้องครับไอ้ตองหยกท้องมาความบังหมู่บ้านตอง หนึ่งต้องมา ต้องเร็วเร็ว สองสองสองสามตอง อย่าเรียกแรงอย่าเรียกแรงมันเลย สี่มาตันไหมตันไหม สี่สี่ดอก อ่าประวัติศาสตร์ลาดเค้กกับวันนี้ สี่กันสี่กากับประวัติศาสตร์ลาดเค้ก มาโดยความเร็วสูง เลยเวลาพิษ ประวัติศาสตร์มาเรื่องอะไรประวัติศาสตร์แน่นอน ประวัติศาสตร์แน่นอนครับซี่กาครับลาดเค้กวันนี้ไม่ได้ทำเรือ
ในชีวิตด้วยเรียกว่า
มัน
ครับ
เพราะว่ามาเร็ว
ตั้งแต่เค้กมาไม่มีเคยเซ็กอันนี้
อ่าตอนนี้หยกกัดเสร็จแล้วนะครับอ่าได้เข้าไปนึ่งนกก็คือไอ้ทองของมังมินนะอ่าลาดเค้กประวัติศาสตร์กับวันนี้ซี่กาเดี๋ยวมาติดตามหยกจริงของมังมินกันโอ้ก่อนมานี่
ทุกตายเพื่อนมั้ยนะ
ทุกตายเลย
ทุกตายทุกตาย
อืม
ทุกตายไปไปสายไปคว้าเนี่ยไปคว้าทุกตายเพื่อนมั้ยนะ
นายดู โดนโดนตัวทุกตายเลยครับ
เนี่ยเพื่อนลงมาเอาอีกขั้นนี้เดี๋ยว
เอามามาเลยทองหยกจริงครับ หนึ่งมาทอง ทองหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะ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 
ทอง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 สองสาม ทองทอง สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ สี่ สี่ดอกครับผม